ผมจะสอนเอาผ้าคลุม Minecraft แบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็เข้ามาใน TikTok นะครับ เข้าไปดูไลฟ์ Minecraft TikTok นะครับ ของใครก็ได้นะ ให้มันมีกิจกรรมอยู่นะครับ กิจกรรมก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ แบบนี้เลยนะ มันจะเป็นนาทีบอกอยู่ เราก็ต้องรอนาทีนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาผ้าคลุมได้หรือโค้ดครับ หลังจากเรารอโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปในรูป TikTok นะครับ กดรับโค้ดนะ กดคัดลอกลิงก์มาเลยนะครับ คัดลอกมาเลย หลังจากนั้นเราก็เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Minecraft นะครับ Minecraft รูปปกมันจะเป็น Creeper นะครับ กดเข้าไปเลยนะ กดขีดสามขีดนะครับ เพื่อล็อกอินก่อนนะ ถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะ มันจะใส่โค้ดไม่ได้นะครับ ก็ล็อกอินไปก่อนนะ หลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ กดขีดสามขีดเหมือนเดิมนะ แล้วกดตามปุ่มมาเลยครับ กด redeem นะ ก็เอาโค้ดที่ได้มากดใส่เลยนะ เอามาวางเลย กด redeem รอสักครู่นะครับ รอให้มันโหลดก่อน ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะ แล้วกด confirm เลย กดออกนะครับ บางคนที่ยังไม่ได้ต้องรออีเมลจาก Minecraft มาก่อนนะ ถ้าใครได้แล้วก็เข้าเกมมาเลยนะ โค้ดนี้ใช้เวลาไม่นานนะ ไม่เกิน 30 นาทีมันจะได้นะ รอก่อนนะ Minecraft ผมช้าไม่รู้เป็นไร ใครที่ใส่ว่าผมไม่เป็นเนี่ยก็ดูผมได้นะ กดเข้ามาที่แต่งตัวนะแล้วก็กดล่างสุดเลย นี่นะคะผ้าคลุมอันใหม่ของใหม่จาก Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ มันจะเป็นยังไงในแมป ก็นี่นะครับ ลักษณะของผ้าคลุมนะ ไม่ใช่สวยนะครับ ผ้าคลุมนะ เดี๋ยวผมลองใส่ปีกอีเลท่าให้ดูนะ หาปีกก่อนเฮียเจอแล้วครับ อันนี้ยังไม่ใส่ปีกนะครับ เนี่ยตอนใส่ปีกนะ มันจะอยู่แบบนี้นะ มันจะแตกต่างกับตอนไม่ใส่ปีกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองบินให้ดูครับ เดี๋ยวหาพลุก่อน พลุอยู่ไหน นี่ครับ เจอพลุแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองบินให้ดูนะ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องปรับเป็น Survival ก่อนนะ ครีเอทีฟมันบินยากนะครับ นี่นะครับ ตอนบินนะ กับปีกอีไลท่านะ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับ โอ้โคตร